อ่ะทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการร้อยเรียงประโยคเนาะทบทวนไปย้อนกลับไปในตอนที่เราเรียนด้วยกันครั้งที่แล้วในเรื่องของประโยคอ่ะในเรื่องของประโยคที่ ประโยคที่เราเคยเรียนกันไปครั้งที่แล้วคำว่าประโยคหมายถึงอะไรพอจำได้ไหมคะ ประโยคก็คือการนำถ้อยคำมาเรียงต่อกันแล้วมีความหมายสามารถสื่อสารได้ชัดเจนมีความสมบูรณ์องค์ประกอบของประโยคเนาะมีโครงสร้างสองส่วนจำได้ไหมคะมีอะไรบ้าง
ประธาน
ภาคประธานกับภาคแสดง
ภาคประธานกับภาคแสดงถูกต้องภาคประธานก็คือผู้กระทำเนาะส่วนภาคแสดงก็คือส่วนที่เป็นกิริยาอาการหรือการบอกสภาพของประธานว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของโครงสร้างของประโยคการจะวิเคราะห์ประโยคว่ามีความสมบูรณ์หรือไม่ต้องดูทั้งสองส่วนประโยคจะต้องมีทั้งภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงถ้าเราสามารถวิเคราะห์ออกมาเป็นสองส่วนนี้ได้นั่นก็แปลว่าประโยคมีความสมบูรณ์มีความชัดเจนแล้วก็ครบตามโครงสร้างเนาะทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะมาดูในลักษณะของการที่จะทำให้ประโยคนะมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันแน่นอนว่าการใช้ประโยคในชีวิตประจำวันเราไม่ได้พูดถึงแค่ประโยคเดียวแล้วสื่อความได้ชัดเจนบางครั้งเนี่ยเราจะต้องสื่อสารหลายๆประโยคก็คือการนำประโยคมาเรียงต่อกันหลายๆประโยคให้มีลักษณะเป็นข้อความเพื่อที่จะแสดงความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องของเรื่องราวต่างๆเนาะสามารถทำได้สี่วิธีวิธีแรกเรียกว่าการเชื่อมวิธีที่สองเรียกว่าการแทนวิธีที่สามเรียกว่าการละแล้วก็วิธีสุดท้ายเรียกว่าการซ้ำมีแค่สี่วิธีการนี่แหละเนาะทีนี้ลองมาดูกันว่าแต่ละวิธีมันมีหน้าตาเป็นยังไงวิธีการแรกเราเรียกว่าการเชื่อมเนาะการเชื่อมคือการทำให้ประโยคมีความต่อเนื่องกันการจะเชื่อมให้ประโยคมันต่อเนื่องกันได้เราต้องใช้คำชนิดหนึ่งมาใช้ในการเชื่อมเรียกว่าคำอะไร คำที่ใช้ในการเชื่อม คำในภาษาไทยมีอยู่เจ็ดชนิด มีอยู่ชนิดหนึ่งเป็นคำที่ทำหน้าที่เชื่อม เรียกว่า
คำสันธาน
คำสันธานถูกต้อง แต่ในบางประโยคอาจจะไม่ใช่คำสันธานอย่างเดียวเนาะ หรืออาจจะเป็นการนำสันธานวลีมาก็ได้ คำสันธานคืออะไร ก็คือสันธานที่มันมีพยางค์เดียวอะ เช่นคำว่าแต่ คำว่าและ คำว่าเพราะ คำว่าจึง แต่เมื่อเป็นสันธานวลีคืออะไร มันก็จะเป็นคำสันธานที่มีขนาดยาวขึ้น เป็นกลุ่มคำ เช่น เพราะฉะนั้นจึง กว่าจุดๆๆก็ มิฉะนั้นจุดๆๆก็ อันนี้ก็จะเป็นสันธานวลี ซึ่งสามารถนำมาใช้เชื่อมให้ประโยคมันต่อเนื่องกันมีความสัมพันธ์สอดคล้องกันได้ วิธีแรกเรียกว่าการเชื่อม ในเรื่องของการเชื่อมเนี่ยจะมีประเด็นค่อนข้างเยอะกว่าวิธีการอื่นๆ เพราะอะไรนะ เพราะการเชื่อม โดยใช้คำสันธานหรือสันธานวลีเนี่ย เมื่อมันเชื่อมกันแล้วเนี่ย มันทำให้เนื้อความในประโยคมีลักษณะได้หลากหลาย ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการต้องการที่จะ สื่อสารเนาะ อย่างเช่น อ่ะ คำสันธานแบบแรก เมื่อนำสันธานมาเชื่อมแล้วเนี่ย มันมีเนื้อความคล้อยตามกัน การใช้สันธานเชื่อมแล้วมีเนื้อความคล้อยตามกันอ่ะ เช่นอะไรบ้าง อ่ะ ที่เราเห็นได้บ่อยๆเลยเนาะ เขาก็จะเอาคำว่าและคำว่าทั้ง คำว่าอีกทั้งมาใช้ในการเชื่อมเนาะ พอเชื่อมกันแล้วก็เนื้อความมันก็สอดคล้องกัน คือทั้งประโยคหน้าและประโยคหลังเนี่ยมันคล้อยตามกันไป เช่นในตัวอย่าง ฉันตัดสินใจเรียนหนังสือและทำงานไปด้วย ฉันตัดสินใจเรียนหนังสือและทำงานไปด้วย จริงๆเนี่ยถ้าเราแยกมาเป็นโครงสร้าง เราจะพบว่าประโยคนี้มันเกิดจากสองประโยคย่อย คือ ฉันตัดสินใจเรียนหนังสือ กับฉันทำงานไปด้วย อ่ะ ฉันตัดสินใจเรียนหนังสือกับอีกประโยคนึงฉันทำงานไปด้วย แต่ว่าในชีวิตประจำวันของเราอ่ะ เราเน้นการสื่อสารที่มันสะดวกรวดเร็วสื่อสารได้ชัดเจนเนาะ เราก็จะใช้คำว่าและเอามาเชื่อม ให้มันมีความสละสลวยมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องสื่อสารแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เยินเยอะเกินไป เราก็เอาคำว่าและมาเชื่อม มันก็จะกลายเป็นว่าฉันตัดสินใจเรียนหนังสือและทำงานไปด้วย ก็จะมีเนื้อความคล้อยตามกัน อันนี้ก็เป็นลักษณะของการใช้วิธีการเชื่อมรูปแบบแรกเนาะ วิธีการที่สองบอกว่าการใช้สันธานเชื่อม แต่เชื่อมแล้วทำให้เนื้อความขัดแย้งกัน อ่ะ เช่น ใช้คำว่าอะไรได้บ้างใช้คำว่าแต่คำว่าแต่ว่าคำว่าแม้ว่า ใช้แล้วประโยคหน้ากับประโยคหลังมีความขัดแย้งกันเช่น ตำรวจรู้ตัวผู้กระทำผิดแล้วแต่ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอ ประโยคนี้ เกิดจากประโยคสองประโยคคือหนึ่งตำรวจรู้ตัวผู้กระทำผิด กับอีกประโยคนึงคือตำรวจไม่มีหลักฐานเพียงพอแต่เราไม่อยากพูดซ้ำซากเราไม่อยากเอาคำว่าตำรวจเนี่ยมาเป็นประธานของประโยคซ้ำๆเราก็เลยเปลี่ยนเนาะใช้คำว่าแต่ มาใช้ในการเชื่อมให้มันมีเนื้อความขัดแย้งกันก็จะได้เป็นประโยคว่าตำรวจรู้ตัวผู้กระทำผิดแล้ว แต่ยังไม่มีหลักฐานเพียงพออ่ะเนื้อความก็จะขัดแย้งกัน ในลักษณะแบบนี้อ่ะวิธีที่สาม วิธีที่สามคือการเชื่อมด้วยสันธานแล้วมีเนื้อความให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง มักจะมีคำว่าอะไรคำว่าหรือ เนี่ยค่ะคำว่าหรือไม่ก็อย่างเงี้ยในการเชื่อม
เขาจะกินกาแฟหรือโกโก้
อ่ะเขาจะกินกาแฟหรือโกโก้ใช้คำว่า หรือเนาะเป็นคำสันธานเพื่อที่จะให้เนื้อความเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะอย่างเงี้ยค่ะถูกต้องเนาะส่วนลักษณะที่สี่เป็นการเชื่อมด้วยสันธานแล้วเนื้อความเป็นเหตุเป็นผลกัน เนื้อความหนึ่งเป็นเหตุอีกเนื้อความหนึ่งเป็นผล อ่ะมักใช้คำว่าเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นจึงอย่างเงี้ยคำว่าจึง คำว่าจน มาเป็นเนื้อความที่เป็นเหตุเป็นผลอะไรบ้างยกตัวอย่างสักหนึ่งประโยค
เขาทำงานเขาจึงได้เงินครับ
เขาทำงานเขาจึงได้เงินอ่ะ
และเขาจึงได้เงิน
อ่ะ คำว่าจึงก็ได้เนาะเขาทำงานเขาจึงได้เงิน คำว่า ประโยคไหนเป็นเหตุ
ทำงานฮะ
เขาทำงานถูกไหมคะอะไรเป็นผล
เออได้เงินครับ
อ่ะเขาได้เงินก็เป็นผลอย่างเงี้ยค่ะถ้าประโยคไหนมีความเป็นเหตุเป็นผลก็ต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าอะไรคือเหตุอะไรคือผลเนาะ ลักษณะที่ ที่ห้าอ่ะประโยคที่เชื่อมด้วยสันธานแล้วมีความเกี่ยวข้องกันทางเวลามักมีคำว่าแล้ว อ่ะ คำว่าแล้วมีคำว่าต่อมาอ่ะครูยกตัวอย่างเช่น เขามางานเลี้ยงในตอนเช้า ต่อจากนั้นตอนบ่าย เขาก็กลับบ้าน ประโยคนี้ มีความเกี่ยวเนื่องกันทางเวลาคือ เขามางานเลี้ยงในตอนเช้าก่อน แล้วหลังจากนั้นเขาก็กลับบ้านอ่ะมันก็จะมีคำว่าต่อจากนั้น แสดงความเกี่ยวเนื่องกันทางเวลาว่าอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดที่หลัง ทีนี้สุดท้ายของในเรื่องของการเชื่อมอ่ะ ประโยคที่เชื่อมด้วยสันธานแล้วมีเนื้อความเกี่ยวข้องกันในด้านเงื่อนไข มีเงื่อนไขเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะเช่นอะไร อ่ะครูก็ยกตัวอย่างบอกว่าถ้าเรามีความขยันอย่างแท้จริงเราก็ไม่สอบตกอ่ะมีคำว่าถ้าจุดจุดจุดก็เป็นเงื่อนไขที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมีคำว่า เมื่อจุดจุดจุดก็หากจุดจุดจุดก็อย่างเงี้ยเป็นเงื่อนไขที่เกิดขึ้นคือต้องมีอย่างแรกถ้ามีอย่างแรกก็จะเกิดอ่าอย่างที่สองตามมาในประโยคหลังอันนี้เป็นเรื่องของความเกี่ยวข้องในด้านเงื่อนไข เนาะ ทีนี้ดูลักษณะต่อไป ในส่วนของการเชื่อมเนาะก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการทำให้ประโยคมันร้อยเรียงกัน ส่วนลักษณะอีกอย่างหนึ่งบางคนบอกว่า เราอาจจะไม่เอาการเชื่อมเข้ามาใช้แต่เราใช้อีกวิธีการหนึ่งเข้ามาทดแทนเรียกว่าการแทน อ่ะการแทนคืออะไรการแทนก็คือ ในกรณีที่ประโยคหน้า มีการกล่าวคำคำนี้ไปแล้ว ในประโยคหลังเราจะใช้คำอื่นที่มีความหมายคล้ายกันอย่างเดียวกันมาทดแทนกันเพื่อไม่ให้เกิดการกล่าวซ้ำใช้คำซ้ำแล้วดูประโยคดูขาดความสละสลวยเราก็จะเอาคำอื่นมาทดแทนคำที่กล่าวไปแล้วในตอนต้น ทีนี้ครูยกตัวอย่าง บอกว่าอะไร ลูกชายของหญิงชราจากบ้านไปนานแล้วเขาอาจเสียชีวิตไปแล้วก็ได้ ประโยคนี้ มีการใช้คำอะไรแทนคำว่าอะไร ครูใช้คำว่าเขาคำนี้แทนคำว่าอะไรแทนคำว่าลูกชายของหญิงชรา อ่ะนอกจากก็คือแต่ก็ยังสื่อสารได้เหมือนกันทุกคนเข้าใจเหมือนกันหมดว่าเขาที่อาจเสียชีวิตไปแล้วเป็นใครก็คือเป็นลูกชายของหญิงชราแต่เราไม่อยากเอาคำว่าลูกชายของหญิงชรามาใช้ในประโยคถัดไปเพราะว่าคำมันค่อนข้างยาวเราอาจจะใช้เป็นเพียงแค่สรรพนามแทนคำที่เรากล่าวไปแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องของการแทนเนาะอ่ะทีนี้อีกประโยคนึง เธอเคยอ่านหนังสือสี่แผ่นดินไหม นวนิยายเรื่องนี้สนุกมาก ครูใช้คำว่าอะไรแทนคำว่าอะไร ดังนั้นครูใช้คำว่า นวนิยายเรื่องนี้ แทน หนังสือสี่แผ่นดิน อย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เรารู้เนาะครูใช้คำว่านี้นวนิยายเรื่องนี้ แทนคำว่าหนังสือสี่แผ่นดิน เพื่อให้ประโยคเนื้อความในประโยคเนี่ยมันมีการใช้คำแบบไม่ซ้ำกัน เพื่อให้มันมีความหลากหลายในเรื่องของการใช้ถ้อยคำแต่ก็ยังสื่อสารได้ทุกคนเข้าใจตรงกันเข้าใจเหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องของการแทนเนาะเชื่อมไปแล้วแทนไปแล้ว วิธีการต่อไปที่จะสามารถทำได้คือการละ ละแปลว่าอะไร ละแปลว่าไม่กล่าวซ้ำ ไม่กล่าวซ้ำเพราะอะไร เพราะในประโยคแรกๆ ในประโยคก่อนหน้าเนี่ย เราเคยกล่าวถึงไปแล้ว เราจึงไม่อยากกล่าวซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เช่น ตัวอย่าง ครูยกตัวอย่างประโยคว่า ขุนแผนกระโดดลงจากรถ ฉวยกระเป๋าได้ รีบเดินเข้าบ้าน ประโยคนี้มีการละคำว่าอะไร
ขุนแผน
อ้าวคำว่าขุนแผน ประโยคนี้คำว่าขุนแผน จริงๆเนี่ย มันเกิดจากสามประโยคเอามาเรียงต่อกัน คือหนึ่งขุนแผนกระโดดลงจากรถ เป็นประโยคที่หนึ่ง ประโยคที่สองคือ ขุนแผนฉวยกระเป๋าได้ ประโยคที่สามขุนแผนรีบเดินเข้าบ้าน การร้อยเรียงประโยคนี้เกิดจากสามประโยคมาต่อกัน แต่ทุกคนรู้อยู่แล้ว ว่าประโยคนี้ กล่าวถึงขุนแผนเป็นประธานของประโยค ดังนั้นเนี่ยในประโยคที่สองแล้วก็ประโยคที่สามเราก็เลยละประธานของประโยคไว้ก็คือละขุนแผนเอาไว้ แต่ก็ยังสื่อสารได้ว่าขุนแผนเนี่ยทำกริยาอาการถึงสามอาการคือหนึ่งกระโดดลงจากรถสองฉวยกระเป๋าสามรีบเดินเข้าบ้าน ทุกคนรู้ว่าสามประโยคนี้เกิดจากการกระทำของคนคนเดียวก็คือขุนแผน แต่ว่าเขาละเอาไว้เพราะว่าเขาได้พูดเอาไว้แล้วในต้นประโยค ดังนั้นประโยคที่สองแล้วก็ประโยคที่สามเนี่ยเขาจึงไม่พูดถึงซ้ำเนาะอันนี้เป็นเรื่องของการละ อีกประโยคนึง เธอชอบเดินทางไปต่างประเทศ แต่ฉันไม่ชอบ ประโยคนี้มีการละอะไร
เดินทางไปต่างประเทศ
อ่าละ ละวลีว่าเดินทางไปต่างประเทศ จริงๆประโยคนี้เกิดจากประโยคสองประโยคคือหนึ่งเธอชอบเดินทางไปต่างประเทศ กับอีกประโยคนึงคือฉันไม่ชอบเดินทางไปต่างประเทศ ในลักษณะของประโยคนี้มีการละคำว่าเดินทางไปต่างประเทศเอาไว้ เพราะว่า มันได้พูดถึงไปแล้วในประโยคหน้า จึงมีการละเอาไว้ แต่จริงๆประโยคนี้ถ้าไปวิเคราะห์ในเรื่องของการเชื่อม ก็วิเคราะห์ได้ เพราะมีคำว่าแต่เป็นคำสันธาน เชื่อมแล้วประโยคมัน มีความขัดแย้งกัน อย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาใช้ในการอธิบายได้ ประโยคหนึ่งประโยคสามารถเป็นได้มากกว่าหนึ่งวิธีเนาะ สามารถใช้การ เชื่อมก็ได้ ใช้การละก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์แล้วก็การยกตัวอย่างของเราอ่ะทีนี้ วิธีการสุดท้าย วิธีการสุดท้ายคือการซ้ำ การซ้ำคืออะไร ก็คือการปรากฏซ้ำของคำหรือวลีเดิม เพราะว่าเราต้องการเน้นย้ำและแสดงความเกี่ยวข้อง เราก็เอามาใช้คำนั้นอะซ้ำๆอีก เช่นอะไรอ่ะฉันซื้อรองเท้ากับกระเป๋าใหม่ ส่วนรองเท้ากับกระเป๋าเก่าก็ยกให้น้องไปใช้ ประโยคนี้ มีการใช้คำซ้ำคือคำว่าอะไร
กระเป๋า
กระเป๋า
กระเป๋ากับอะไร
กระเป๋า
รองเท้ากับกระเป๋า
รองเท้า
อ่ะรองเท้ากับกระเป๋า
ใหม่ รองเท้า
สังเกตคือ เขาใช้ทั้งสองอย่างเลย ทั้งรองเท้าทั้งกระเป๋าเลย ในประโยคถัดไป อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการใช้คำซ้ำว่าเขายกอะไรบ้างให้น้องเขา และเขาซื้ออะไรมาใหม่ ก็เป็นเรื่องของการใช้คำซ้ำหรือว่าวลีซ้ำเนาะ ส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งจังหวัดปทุมธานีตั้งอยู่ในภาคกลาง จังหวัดนี้เป็นหนึ่งในห้าจังหวัดในพื้นที่ปริมณฑลของกรุงเทพ อ่ะประโยคยาวหน่อย ถามว่าประโยคนี้มีการใช้การซ้ำ คือซ้ำที่คำไหน
จังหวัด
จังหวัดจังหวัด
จังหวัด จังหวัด
อ่าใช้คำว่าจังหวัด แล้วเราทราบไหมว่าจังหวัดคือจังหวัดอะไร
ปทุมธานี
ปทุมธานี
อ่าจังหวัดปทุมธานี
ปทุมธานี
มีการใช้คำซ้ำคือคำว่าจังหวัด แต่จังหวัดในที่นี้เขาก็เอาคำว่านี้เนี่ยค่ะ มาเป็นส่วนขยายด้วย เพื่อที่จะขยายระบุพื้นที่ชัดเจนว่าเขาพูดถึงสถานที่ไหนจังหวัดไหน อันนี้ก็เป็นเรื่องของการซ้ำ ทีนี้เราก็ต้องวิเคราะห์ให้ได้เนาะ การเรียนในเรื่องของการร้อยเรียงประโยคในระดับม ห้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ประโยค ว่าประโยคนี้ มีการใช้การเชื่อม การแทน การละ การซ้ำในประโยคใดบ้าง เราก็ต้องมาวิเคราะห์ให้ได้ เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ ทีนี้ สรุปเนาะว่าการร้อยเรียงประโยคก็เกิดจากการ กระทำได้สี่วิธีการ เริ่มจากวิธีการเชื่อมก็คือการทำให้ประโยคมันต่อเนื่องกันโดยใช้คำสันธานหรือว่าสันธานวลีเอามาใช้ในการเชื่อม วิธีที่สองก็คือการแทน แทนก็คือการนำคำหรือวลีอื่นๆเข้ามาทดแทนคำที่เคยได้กล่าวไปแล้วในตอนต้น ส่วนการละ ละคืออะไร ละคือการไม่กล่าวซ้ำ เพราะเคยกล่าวถึงไปแล้วในประโยคก่อนหน้า ส่วนวิธีสุดท้ายเรียกว่าการซ้ำ การซ้ำก็คือการนำคำเดิมๆหรือวลีเดิมๆมาใช้ซ้ำในประโยคถัดไปเพื่อเน้นย้ำ ในข้อความที่เราต้องการนำเสนอ ทีนี้ครูมีตัวอย่างมาให้ เป็นเขาเรียกว่ามีลักษณะเป็นข้อความเนาะ เพราะว่าเกิดจากประโยคหลายๆประโยคมาเรียงต่อกัน กลายเป็นข้อความ ถามว่าข้อความเนี้ย มีการร้อยเรียงประโยครูปแบบใดบ้าง ลองดูซิ เทพบุตรชื่อสุเทศหลงรักเทพธิดาชื่อมัทนา แต่นางไม่รักตอบ สุเทศโกรธมากจึงสาปให้ไปเกิดในโลกมนุษย์ นางขอเกิดเป็นดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบนี้จะกลายเป็นมนุษย์เพียงวันเดียวคือในคืนวันเพ็ญ ถ้าหากมีความรักก็จะไม่ต้องเป็นดอกไม้อีก ข้อความนี้มาจากวรรณคดีเรื่องมัทนะพาธาเนาะ ทีนี้ลองดูซิว่า ข้อความนี้มีสามบรรทัด มีประโยคหลายๆประโยคมาเรียงต่อกัน มันมีการร้อยเรียงประโยค ในลักษณะไหนบ้าง การเชื่อมมีไหมคะ ประโยคนี้มีการเชื่อมไหม
มีค่ะ
มีตรงไหนเอ่ย
แต่ปะคะ
อ่าการใช้คำว่าแต่ ในประโยคที่ว่าเทพบุตรชื่อสุเทศหลงรักเทพธิดาชื่อมัทนา แต่นางไม่รักตอบ มีการเชื่อมแล้วเนื้อความมีลักษณะอย่างไร
ขัดแย้งกัน
อ่าขัดแย้งกัน โดยใช้คำสันธานคือคำว่าแต่อ่ะมีตรงไหนอีกที่เป็นการเชื่อม
จึง
อ่าจึงสุเทศโกรธมาก จึงสาปให้ไปเกิดในโลกมนุษย์ ใช้คำว่าจึง ตรงไหนอีก
ห้า
ถ้า
อ่าถ้าเป็นในลักษณะของการเชื่อมแล้วมีความสัมพันธ์ในทางเงื่อนไข ถ้าหากมีความรักก็จะไม่ต้องเป็นดอกไม้อีก อันนี้ก็เป็นในลักษณะของการเชื่อม เวลาอธิบายก็ต้องยกตัวอย่างประโยคให้ได้ด้วยว่าประโยคไหนมีการใช้การเชื่อมแล้วเชื่อมเนี่ยเนื้อความมันมีลักษณะเป็นอย่างไรเนาะอ่ะทีนี้ดูการแทน ประโยคนี้มีการแทนไหมคะ ใช้คำว่านาง นางแทนใคร นางก็คือแทนมัทนา มีอะไรอีกใช้การแทน มีตรงไหนอีกใช้เป็นการแทน ใช้คำว่าดอกไม้แทนอะไร
แทนดอกกุหลาบ
อ่าแทนดอกกุหลาบเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการแทนเราต้องหาให้เจอเนาะ ทุกคนรู้ว่าดอกไม้ในที่เนี้ยคืออะไร คือดอกอะไร ก็คือทุกคนรู้ว่าคือดอกกุหลาบ เพราะเขาได้พูดถึงไปตอนต้นแล้วว่า นางขอเกิดเป็นดอกกุหลาบ ดังนั้นมันไม่มีทางที่นางมัทนาจะไปกลายเป็นดอกไม้ชนิดอื่นๆได้ ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าคือดอกกุหลาบ อย่างเงี้ยค่ะ เนาะอ่ะทีนี้การละมีการละไหมประโยคนี้ ละต้องหาให้เจอว่า ละส่วนที่เป็นประธาน ละส่วนที่เป็นกริยา หรือละส่วนที่เป็นกรรม อันนี้ต้องหาให้เจอ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ย การร้อยเรียงประโยคอ่ะเขามักจะละในส่วนที่เป็นประธานเอาไว้ หรือว่าละในส่วนที่เป็นกรรมเอาไว้ เพราะว่าเขา เคยพูดถึงไปแล้ว เขาก็เลยไม่ค่อยเอามาใส่ซ้ำ อยู่ดีๆมันจะโผล่มาเป็นในลักษณะของคำกริยาโผล่มาเลยอย่างเงี้ยค่ะ ประโยคนี้มีการละไหม
แล้วคำว่ามัทนา
อะไรนะคะ
คำว่ามัทนาเหรอคะ
ตรงไหนเอ่ย ในประโยคไหน
ว่า
ตรงคำว่ามีความรักหรือเปล่าคะ
ถ้าหากมีความรักถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าหากมีความรัก ใครมีความรัก
มัทนา
อ่า ถ้าหากจริงๆเนี่ยมันละคำว่านางมัทนาไว้ ถ้าหากนางมัทนามีความรัก ก็ไม่ต้องเป็นดอกไม้อีก ประโยคนี้ละคำว่านางมัทนาไว้ อย่างเงี้ยค่ะ หรือประโยคนี้ แต่นางไม่รักตอบ ละอะไรไว้
สุด
ไม่รักใคร
เอ่อรัก รักเอ่อสุเทพเปล่าคะ
อ่าใช่ค่ะ แต่นางไม่รักตอบ ไม่รักใครล่ะ เราก็ต้องหากรรมมาใส่ จริงๆมันก็ละกรรมไว้ก็คือ แต่นางไม่รักสุเทพตอบ ประโยคถัดไป สุเทพโกรธมาก โกรธใคร
กด
มัทนา
มัทนา
อ่าสุเทพโกรธมัทนามาก จึงสาปให้ไปเกิดในโลกมนุษย์ อันนี้ค่ะ ก็เป็นในเรื่องของการละ แต่บางทีเนี่ย เราเข้าใจอยู่แล้วไงว่าตัวละครมีใครบ้าง บางทีเราอาจจะ ไม่ได้มาวิเคราะห์ทีละส่วน แต่เราเข้าใจ เพราะอะไรเราถึงเข้าใจ ก็เพราะว่าในประโยคที่เป็นประโยคแรกอ่ะ เขาอธิบายเอาไว้ในชัดเจนหมดแล้วว่าตัวละครคือใครบ้าง ดังนั้นบางทีการละไว้ แม้ว่าเขาละไว้ไม่พูดถึงแต่เราก็เข้าใจเรื่องราว สุดท้ายอันนี้ง่ายที่สุดแล้ว การซ้ำ มีคำว่าอะไรบ้าง การซ้ำ
สุเทพ ดอกกุหลาบ
อ่า มีเยอะเลย มีคำว่าสุเทพ อ่า มีคำว่าดอกกุหลาบ มีคำว่านาง นางในที่นี้ก็คือนางมัทนาเนี่ยแหละ เนาะ ก็มีการใช้ในหลายๆประโยค อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการซ้ำ สังเกตได้ว่า ข้อความที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ จะมีทั้งการเชื่อมการการแทน การละ แล้วก็การซ้ำเนาะ มีอยู่หลากหลายวิธีเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ และเราก็ต้องหาเหตุผลมาประกอบการอธิบายการยกตัวอย่างได้ เท่านี้เองเนาะ ในเรื่องของ การวิเคราะห์ประโยค การร้อยเรียงประโยค การแทน การเชื่อม การละ การซ้ำ ประมาณนี้ให้เราได้พอเห็น เนื้อหาคร่าวๆ